สวัสดีวันหยุดค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทริปทำบุญนะคะ ที่วัดอรุณแล้วก็วัดโพธิ์ค่ะ เราต้องให้เครดิตช่างภาพนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เราเช่าชุดจากร้าน Glory_Thai costume นะคะ ร้านนี้ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆแค่150 บาท ได้ทั้งชุดสวยๆ แล้วก็แต่งหน้าสวยๆด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะจ้างช่างถ่ายรูปเพิ่มนะคะ ก็คุยราคากับที่ร้านได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้จ้างน้องสแตมนะคะ มาถ่ายรูปให้ค่ะ จะบอกว่าน้องเป็นกันเอง แล้วก็สอนเราโพสท่าได้สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามาทำบุญที่วัดอรุณนะคะ หลังจากต่อจากเสร็จจากวัดอรุณแล้วเราก็จะไปวัดโพธิ์กันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ การโพสท่าสวยๆนะคะน้องสแตมก็บอกให้เราทำนะคะ นี่เป็นเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังความงามค่ะของอเจ้านะคะ ภายในวัดสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นสถานที่โบราณอีกแห่งหนึ่งที่คนไทยชอบมากันนะคะ ต่างชาติก็มาถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันเยอะแยะมากมาย วันนี้เราก็เดินชมภายในวัดแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ ใครอยากมาก็ติดต่อร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะน้องก็สอนโพสภาพสวยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็เสร็จจากวัดอรุณแล้วเราก็จะข้ามเรือไปที่วัดโพนะคะ ค่าเรือแค่ 5 บาทจ้าไม่แพงเลย วันนี้เราก็ใส่ชุดไทยข้ามเรือกันไปเลย จะบอกว่าฝรั่งมองนะคะ ฝรั่งก็บอกว่าพวกเธอเช่าชุดมาจากไหน เราก็ได้โอกาสแนะนำร้านเลยนะคะ ให้ฝรั่งนะคะ ฝรั่งบอกว่าโอ๊ยสวยมากๆเลยค่ะในชุดไทย วันนี้อากาศร้อนมากๆ หน้าก็จะมันหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราแต่งหน้าทำผมตั้งแต่เช้านะคะ ก็ถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันจนถึงบ่ายเลยค่ะ พอที่เรามาวัดโพนะคะ ช่างภาพไม่ได้มากับเรานะคะ เพราะว่าช่างภาพถ่ายแค่ที่วัดอรุณจ้า เรามาวัดโพนี่ เราก็เป็นช่างภาพกันเองนะคะ ช่างภาพของเราก็คือพี่สาวนั่นเองค่ะ ภายในวัดสวยงามมากๆเลยจ้า ภายในโบสถ์นะคะ มีพระนอนองค์ใหญ่สวยงามมากๆ เราก็ได้มากราบไหว้นะคะ ส่วนมากเรามาที่เมืองไทยนะคะ เราถ้ามีเวลาเราก็จะพยายามมาที่สถานที่แห่งนี้นะคะ ปีละครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่บาตรค่ะ ใส่บาตรเงินเหรียญนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นเหรียญสลึงเหรียญ50 ตังค์ค่ะ ส่วนถุงเขียวๆนี่ก็เป็นถุงรองเท้านะคะ เพราะว่าภายในวัดเขาจะมีถุงใส่รองเท้าให้เราค่ะ เราก็จะถือถุงแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ไป ตีระฆังนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ เราก็เดินเที่ยวชมภายในวัดโพธิ์นะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกวัดนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากโบสถ์แล้วนะคะ วัดโพธิ์สวยงามมากๆค่ะ หลังจากเสร็จการไหว้พระที่วัดโพธิ์แล้ว เราก็จะนั่งเรือข้ามฟากกลับวัดอรุณกันนะคะ ที่เห็นข้างหลังเรานี่เป็นวัดโพธิ์นะคะเพื่อนๆ แล้วอีกกำแพงสีขาวนี่เป็นวัดพระแก้วค่ะ วันนี้เราไม่ได้เข้าไปในวัดพระแก้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆมาชมภายในวัดพระแก้วสวยๆกันนะคะ เรานั่งเรือข้ามฟากกลับไปฝั่งวัดอรุณกันค่ะ ค่าเรือแค่ 5 บาทนะคะเพื่อนๆ ค่าเรือไม่แพงเลย นี่เรือก็กำลังจะเข้ามารับนะคะเพื่อนๆ แค่นั่งเรือข้ามฟากนะคะ เราจะนั่งเรือลำนี้ค่ะ ไปฝั่งวัดอรุณนะคะ มาเที่ยวที่วัดอรุณแค่วัดเดียวนะคะ เพื่อนๆได้ชมถึง 3 วัดด้วยกันนะคะ แค่นั่งเรือข้ามฟากแค่นั้นเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขยอดวิวเฮงๆ ปังๆ ร่ำๆรวยๆ กันทุกบ้านค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน ขอนั่งเรือข้ามฟากกลับวัดก่อนนะคะ วันนี้เราก็นัดเจอเพื่อนสาวด้วยนะคะ มาเจอกันที่วัดอรุณค่ะ ถ่ายภาพสวยๆกับเพื่อนสาวนะคะ นี่เรามาจากนอร์เวย์ที่เดียวกันนะคะ นัดเจอกันที่กรุงเทพค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน